ชอบแท้แล โอ้ สัมพ่อไก่มันตื่นแล้ว ไก่มันสิมาหาไข่เลยมาพ้ออันแมวเนาะ มันเฮ็ดได้สิอยู่ คุณชายนี่ก็หาลี้หม่องนอนลี้ลับแท้เด้เดะนี่ เอ้ย เบิ่งเพิ่นน่ะ หมอนเพิ่น เอากรงนกไปแล้วเป็นหมอน ชอบลี้นอน นายนี่ ผู้เฒ่าเนาะ หืม ผู้เฒ่าติกาฟิล เป็นผู้เฒ่าเหรอกาฟิล กาฟิลเป็นผู้เฒ่านี่ อีนางไก่คือมา บ่มาบ้านนี้ บ้านนี้มีฮังให้เยอะแยะ มาเลือกหยังบ่นี่ ประตูเขาก็เฮ็ดไว้ซะบ่ เพิ่นเข้ามา แต่ว่าหลังคาบ่เป็นตา ไม้ผุเบิดแล้ว คนเฮ็ดก็เอาง่ายๆ เนาะ โอ้ย ฮ้อนอ้าวเด้ ฝนคือสินำเด้อมื้อนี้ พี่น้องตากข้าวก็ระวังกันเด้อมื้อนี้ อ้าวแฮงแท้ๆ แต่เช้าเลย เขาสิมาปั้นคะน้าให้บ่น้อ โอ้ย ตาย ตาย มด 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 จ้า อยู่บันไดบ้านเธอ เดี๋ยวเอาขนมมาให้กิน เออ